การออกกำลังกายตอนท้องว่างช่วยเผาผลาญไขมันได้เร็วขึ้น และ no no ขอโทษทีทุกคน ลองคิดดูสิว่ารถของคุณจะขับได้ดีขึ้นไหมเวลาที่ไม่มีน้ำมัน คุณรู้สึกดีที่ได้ออกจากบ้านโดยที่โทรศัพท์ของคุณเหลือแบตเตอรี่ 5% หรือเปล่า ประมาณนั้นแหละ ดังนั้น อย่าทำแบบนั้นกับร่างกายของคุณเลย คุณจะไม่รู้สึกดีระหว่างออกกำลังกายหากคุณท้องว่าง แต่หากกินมากเกินไปก่อนออกกำลังกายก็จะได้ผลสวนทางกัน จะมีกี่คนที่วิ่งรอบสวนสาธารณะหลังอาหารค่ำในวันขอบคุณพระเจ้ากันบ้าง มีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละ คนส่วนใหญ่มักจะง่วงนอนและต้องการการพักผ่อน ดูทีวี และนอนบนโซฟากับแมวของตัวเอง แม้ว่าคุณจะลุกขึ้นและไปฟิตเนส คุณก็อาจต้องรับมือกับอาการปวดท้อง ก็นะ อะไรทำนองนั้นแหละ คุณไม่มีแรง ความเร็ว หรือความแข็งแกร่งเพียงพอที่จะเผาผลาญแคลอรี่จำนวนมากขนาดนั้น มันจะเป็นการดีกว่าถ้าคุณนอนหลับพักผ่อนและออกกำลังกายในวันถัดไป ดังนั้นอย่าเติมน้ำมันจนเต็มถัง ให้กินอาหารมื้อเบาๆ หรือของว่างที่ดีต่อสุขภาพเพื่อเพิ่มพลังงาน และช่วยให้คุณเข้าคลาสปั่นจักรยานได้จนจบ อาหารก่อนออกกำลังกายที่สมบูรณ์แบบควรมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และน้ำ คุณสามารถกินข้าวโอ๊ต สมูทตี้ผลไม้ โยเกิร์ตกรีก วอลนัท ไก่คู่กับข้าว มันเป็นเรื่องปกติที่จะมีความอยากอาหารเพิ่มขึ้นเมื่อคุณเริ่มออกกำลังกายเป็นประจำ หากคุณยังมีความอยากอาหารอยู่ ให้พยายามแบ่งมื้ออาหารโดยกินครึ่งหนึ่งก่อนออกกำลังกาย และอีกครึ่งหลังออกกำลังกาย หากคุณต้องการใช้ประโยชน์สูงสุดจากการออกกำลังกาย ร่างกายของคุณจำเป็นจะต้องย่อยอาหารที่คุณเพิ่งกินเข้าไป เพื่อให้สามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ น้ำนั้นสามารถช่วยได้เช่นเดียวกับอาหาร อย่าดื่มน้ำมากเกินไป การให้ความชุ่มชื้นแก่ร่างกายเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณออกกำลังกาย แต่มันไม่มีอะไรดีหากกินน้ำเป็นแกลลอนแกลลอน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณเตรียมพร้อมสำหรับการวิ่ง ว่ายน้ำ หรือยกเวทอย่างจริงจัง ให้ดื่มน้ำทีละน้อยตลอดทั้งวัน และหากคุณดื่มน้ำน้อยเกินไป อย่าพยายามชดเชยดื่มน้ำเยอะๆก่อนออกกำลังกาย คุณไม่ใช่ขวดน้ำ มันไม่ได้ผลหรอก อย่ากระโดดตบ 100 ครั้งโดยมีปัสสาวะเต็มกระเพาะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องสนุกหรือดีต่อสุขภาพเลย การดื่มน้ำมากเกินไปก่อนออกกำลังกายอาจจะมีความเสี่ยงต่อร่างกายของคุณ มันไม่คุ้นเคยกับการจัดการน้ำปริมาณมหาศาลในคราวเดียว และคุณอาจจะรู้สึกอ่อนแอและมีพลังงานต่ำ นอกจากนี้ น้ำทั้งหมดยังสามารถล้างเกลือที่มีประโยชน์ออกจากร่างกายของคุณด้วย หากคุณรู้สึกว่าคุณดื่มน้ำไม่เพียงพอก่อนออกกำลังกาย ให้จิบน้ำเรื่อยๆขณะออกกำลังกาย และกินผลไม้ แอปเปิ้ล ส้ม หรือกล้วย ประมาณ 20 นาทีก่อนที่คุณไปเข้ายิม กาแฟ ตาของคุณยังปิดอยู่ และคุณก็ได้ยินเสียงปลุกดังอยู่ไกลๆ โอ้ นี่มันเวลา 5:30 นี่ ซึ่งคุณต้องลุกขึ้นไปที่โรงยิมก่อน 7 โมง ข้างนอกนั้นหนาวและมืด และตาของคุณก็กึ่งลืมกึ่งปิด การลุกจากเตียงนุ่มสบายของคุณอาจไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากทำในตอนนี้ การตื่นขึ้นมาโดยไม่ดื่มกาแฟบางครั้งทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณ ประมาณ 85% ของผู้ใหญ่อาจจะเห็นด้วยกับคุณ นั่นคือจำนวนคนที่กินคาเฟอีนเป็นประจำ คาเฟอีนช่วยกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางจึงมีประสิทธิภาพมากขึ้น และมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ทำ ใช่แล้ว นั่นรวมถึงการออกกำลังกายด้วย คุณสามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้น และฝึกฝนให้หนักขึ้นด้วยกาแฟก่อนออกกำลังกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กาแฟดำปริมาณเท่าแก้วธรรมดาของคนทั่วไป ไม่ใช่แก้วขนาดใหญ่ที่ขายตามร้านกาแฟ กาแฟระงับความอยากอาหาร คุณจึงไม่ควรดื่มมากเกินไป และมันยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการแอโรบิกและแอนแอโรบิก แอโรบิกหมายถึงคาร์ดิโอ อย่างการวิ่ง ว่ายน้ำ หรือปั่นจักรยาน และการออกกำลังกายแบบแอนแอโรบิกได้แก่ การวิ่งเร็ว การกระโดด และการยกเวทหนัก หรือการออกกำลังกายอื่นๆ ที่ต้องใช้ความพยายามสูงสุดในช่วงเวลาสั้นๆ คาเฟอีนยังช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ซึ่งจะมีประโยชน์อย่างมากหากคุณฝึกทุกวัน ฟังดูดีมากใช่ไหมล่ะ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ากาแฟเป็นยาวิเศษชนิดหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มพลังงานของคุณเมื่อใดก็ได้ที่คุณดื่มมัน ยิ่งคุณดื่มกาแฟมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งต้องการมันมากขึ้น ร่างกายของคุณชินกับคาเฟอีนในปริมาณมาก ดังนั้น กาแฟถ้วยเดียวจึงไม่พออีกต่อไป ปริมาณคาเฟอีนที่แนะนำต่อวันสำหรับผู้ใหญ่คือเท่าไหร่กันนะ กลับกลายเป็นว่ากาแฟขนาดปกติประมาณ 3 ถ้วยก็เพียงพอแล้ว อย่าออกกำลังกายทุกวัน แม้แต่การเข้ายิม 2 หรือ 3 วันต่อสัปดาห์ก็สามารถช่วยคุณเผาผลาญไขมันได้เป็นจำนวนมาก หากคุณไม่กินขนมมากมายในวันอื่นๆ ร่างกายของคุณต้องการเวลาซ่อมแซมตัวเอง และคุณต้องการวันหยุดเหล่านั้นเพื่อให้ร่างกายของคุณเปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงาน เมื่อคุณรู้สึกฟิตขึ้นแล้ว คุณสามารถออกกำลังกายได้ 4-5 วันต่อสัปดาห์ และอย่าลืมให้ตัวเองได้หยุดพักด้วย คุณสมควรได้รับมัน การทำคาร์ดิโอก่อนยกน้ำหนักนั้นไม่ใช่ความคิดที่ดีที่สุด แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดไป ถ้าเป้าหมายของคุณคือการฝึกวิ่งมาราธอน ก็ลงมือทำเลย แต่ถ้าคุณแค่ต้องการเผาผลาญไขมันและลดน้ำหนัก ให้ทำวิธีอื่นแทน หากคุณทำคาร์ดิโอก่อน คุณจะมีพลังงานน้อยลงสำหรับการออกกำลังกายที่เหลือ นั่นหมายความว่าคุณไม่สามารถออกแรงได้ 100% และไม่รู้สึกว่าสามารถก้าวพ้นขีดจำกัดของคุณได้ หากคุณมุ่งไปที่การยกน้ำหนักก่อน คุณจะรู้สึกแข็งแรงพอที่จะทำซ้ำทั้งหมดที่คุณต้องการได้ สมรรถภาพของคุณดีขึ้นโดยอัตโนมัติ แน่นอนว่าบางคนชอบที่จะทำคาร์ดิโอก่อน ดังนั้นหากคุณอยู่ในกลุ่มดังกล่าว อย่างน้อยก็ควรทำคาร์ดิโอของคุณในระดับน้อยถึงปานกลาง มันควรจะเป็นการวอร์มอัพและเพิ่มสมรรถภาพของคุณ ไม่ใช่ปล่อยให้คุณไม่มีแรงในการออกกำลังกายในตอนท้าย อีกอย่างหนึ่งคือ ให้ฝึกแกนกลางของคุณ แกนกลางร่างกายของคุณมีมากกว่าแค่ 6 แพ็ค มันคือกล้ามเนื้อทั้งหมดที่ทำให้กระดูกสันหลังของคุณมีเสถียรภาพและเคลื่อนไหวได้ และช่วยให้คุณมีพลังเวลาที่คุณทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ดังนั้นเคล็ดลับคือ คุณไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหน้าท้อง เพียงแค่ต้องแน่ใจว่า พวกมันได้มีส่วนร่วมเวลาที่คุณออกกำลังกายอื่น ๆ ทั้งหมดในยิม ต้องทำให้แน่ใจด้วยว่าตรงกลางของคุณนั้นถูกบีบก่อนที่คุณจะทำ deadlift bench press squat หรือแม้แต่ free weight bicep curl มันจะเปลี่ยนคุณให้เป็นนักกีฬาที่ดูรอบรู้เลย คุณลุกจากเตียง ดื่มกาแฟ และในที่สุดก็ไปยิมพร้อมด้วยแรงจูงใจ ความมุ่งมั่น และความมีวินัย เวลา และเงินสำหรับค่าเข้ายิม ยินดีด้วย แต่ใช่แล้ว มันยังมีอีกอย่างหนึ่งด้วย คุณต้องแน่ใจด้วยว่าคุณเข้ายิมพร้อมกับความอดทนมากมายเช่นกัน ไม่มีอะไรได้มาในชั่วข้ามคืน ดังนั้น น่าเสียดายที่ไม่มีการข้ามขั้นตอนใดๆก็ตาม ความอดทนและความภาคเพียรยังคงเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ให้จำกัดเวลาการฝึกของคุณไว้ที่ประมาณ 1 ชั่วโมง เพื่อให้คุณพยายามทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ อย่าออกกำลังกายแบบวอร์มอัพมากเกินไป จนทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย มันเป็นวิธีที่แย่ที่สุดในการออก และคุณก็อาจจะบาดเจ็บได้ การออกกำลังกายโดยเคลื่อนไหวสั้นๆทำให้หัวใจคุณเต้นแรง จากนั้นสักพัก 5 นาที จิบน้ำ เดินไปรอบๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ หรือฟังเพลง การทำแบบนี้เพียง 5 นาทีก็โอเคแล้ว อย่างงีบหลับก่อนออกกำลังกาย หากคุณเป็นคนประเภทที่สามารถนอน 20 นาทีแล้วรู้สึกตื่นขึ้นมาสดชื่น งั้นก็ไม่เป็นไร นั่นคือวิธีที่มืออาชีพงีบหลับ หากนานกว่านั้น ร่างกายของคุณจะสับสนอย่างมากเมื่อคุณเข้าไปในโรงยิม แล้วงีบหรือไม่งีบดีล่ะ คุณไม่ควรไปโรงยิมถ้าคุณเหนื่อยมาก คุณต้องแยกแยะโภชนาการและพักผ่อนก่อนที่จะเริ่มผลักดันร่างกายให้ถึงขีดจำกัด นักกีฬาใช้เงินหลายพันไปกับอาหารเพื่อสุขภาพ วิตามิน สปาทรีทเมนต์ เตียงนอนราคาแพง มิฉะนั้นการออกกำลังกายทั้งหมดนั้นจะสูญเปล่า แล้วสิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนักยังไงล่ะ การไปยิมเรื่อยๆนั้นไม่เพียงพอหรอก คุณต้องได้รับประโยชน์สูงสุดจากการออกกำลังกาย โดยใช้สมอง นี่เปรียบเสมือนการเดินไปบนท้องถนนสำหรับร่างกายของคุณ มันต้องใช้เวลาสักพักไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าหากคุณต้องการสนุกกับการเดินทาง คุณจะต้องวางแผนล่วงหน้า หากคุณทำเช่นนั้น ไขมันจะถูกเผาผลาญทันที ถ้าไม่ทำเช่นนั้น คุณอาจจะจบลงที่การทำร้ายตัวเองได้ นี่แหละวิธีที่คุณควรออกกำลังกาย เข้าใจแล้วเนอะ